สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกันสำหรับในคลิปนี้ในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการประมาณจำนวนกันนะคะ โดยเริ่มจากค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจำได้ไหมคะว่าจำนวนเต็ม10จำนวนเต็มร้อยและจำนวนเต็มพันคืออะไรกันนะ ไหนเราลองไปดูกันนะคะ จำนวนพวกนี้ เช่น 10 20 30 40 50 60 70 80 90 10 10 11 10 12 10 13 10 หรือที่เราอ่านกันว่า100 110 120 130 นั่นเองค่ะ เหล่านี้นะคะล้วนเป็นจำนวนเต็ม10ค่ะ ลองดูตัวเลขกันต่อนะคะ ตัวเลขสีชมพูด้านล่างนะคะที่เป็นกรอบสีชมพู ตัวเลขแรกคือ 100 200 300 400 500 600 700 800 900 10 ร้อย 11 ร้อย 12 ร้อย 13 ร้อย หรือที่เราอ่านกันว่า 1,000 1,100 1,200 1,300 เหล่านี้นะคะก็ล้วนเป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะ ต่อมานะคะ จำนวนกันต่อเลยนะคะ สีส้มค่ะ สีส้มนะคะด้านล่างนะคะ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 11,000 12,000 หรือที่เราอ่านกันว่า 10,000 11,000 12,000 เหล่านี้นะคะ ก็เป็นจำนวนเต็มพันนะคะ ต่อไปเราลองมาดูกันต่อว่า ค่าประมาณจำนวนเต็ม10คืออะไร เช่น 78 ค่ะ ก่อนอื่นเมื่อนักเรียนรู้จักจำนวนเต็มกันแล้วนะคะ ถ้าเห็น 78 จำนวนนี้ นักเรียนต้องคิดก่อนว่า 78 อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10 ใด 78 นะคะ ก็อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10 70 กับ 80 ค่ะ ซึ่งกึ่งกลางของ 70 และ 80 ก็คือ 75 เห็นไหมคะนักเรียน ดูสิคะว่า 78 อยู่ใกล้ 70 หรืออยู่ใกล้ 80 มากกว่ากันคะ นักเรียนจะพบว่า 78 นั้นอยู่ใกล้ 80 มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ 78 อยู่ระหว่าง 70 กับ 80 แต่อยู่ใกล้ 80 มากกว่า 70 จึงประมาณค่าว่า 78 ประมาณค่าได้เป็น 80 ค่ะ แบบนี้นะคะ เราลองมาดูค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของจำนวนต่อไปกันนะคะ 242 ค่ะ ถ้าประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 จะได้เท่าไหร่ อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องคิดก่อนว่า 242 นั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10 ใดคะ สังเกตนะคะ หลัก 10 จะเป็นเลข 4 42 เพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม 10 ที่อยู่ใกล้ 242 ก็คือ 240 กับ 250 ค่ะ ซึ่งกึ่งกลางของ 240 และ 250 นั้นคือ 245 นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า 242 อยู่ใกล้ 240 มากกว่า 250 เห็นไหมคะจำนวนที่ครูทำช่องสี่เหลี่ยมไว้และโยงไปหาตรง 240 นะคะ ดังนั้นค่าประมาณเต็ม 10 ของ 242 จึงคือ 240 นั่นเองค่ะ ต่อนะคะจำนวนถัดไปนะคะ 998 ค่ะ ใช้หลักการเดิมเลยค่ะว่า จำนวนเต็ม 10 นี้ อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10 ใดกับจำนวนเต็ม 10 ใด ลองสังเกตดูนะคะ ซึ่ง 998 อยู่ระหว่าง 990 กับ 1,000 นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงประมาณค่าได้เป็นจำนวนเต็ม10ของ 998 ก็คือ 1,000 นั่นเองค่ะ จำนวนถัดไปนะคะ 3,425 ค่ะ จำนวนนี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ใดคะ เราลองสังเกตต่อนะคะว่าหลัก10เป็นเลข 2 เพราะฉะนั้น 3,425 ก็จะอยู่ระหว่าง 3,420 กับ 3,430 ค่ะ 3,425 อยู่ตรงกลางพอดีเลย ใช่ไหมคะ ระหว่างจำนวนเต็ม10 2จำนวนนี้นักเรียนจะพบว่า อยู่ระหว่าง 3,420 กับ 3,430 ใช่ไหมคะ และ 3,425 มันเป็นยังไงคะ มันอยู่กึ่งกลางอ่ะ ในกรณีนี้นะคะ มีข้อตกลงค่ะ ว่าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ที่มากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ 3,425 ประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ได้ว่า 3,430 นะคะ เราลองไปฝึกฝนกันนะคะ มีอยู่3ข้อนะคะ แล้วครูมีเฉลยให้นะคะ แต่นักเรียนต้องประมาณเองก่อนนะคะ อย่าแอบดูเฉลยครูนะ เพราะฉะนั้นสรุปบทเรียนนี้นะคะ ในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ให้พิจารณาว่าจำนวนนั้นอยู่ระหว่างจำนวนเต็ม10ใด และจำนวนนั้นอยู่ใกล้จำนวนเต็ม10ใดมากกว่า ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็ม10นั้น หากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็ม10ทั้งสอง ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ที่มากกว่านั่นเอง ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนในหนังสือเรียนที่ให้ไปนะคะ เรื่องของการประมาณค่านะคะ ทบทวนดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ